richmanshop No1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ BloodStrike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม BloodStrike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง richmanshop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสุ่ม skin ปืนนะครับด้วยงบ 10,000 ทองนะครับ จะสุ่ม skin ทั้งหมดเลยที่ผมยังไม่มีนะครับก็จะเป็นฮีโร่นะครับ อีธานแล้วก็ซีโร่นะครับรวมถึง skin KAG นะครับแล้วก็ M4 ที่มาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ 10,000 ทองของผมเนี่ยจะสุ่มได้อะไรบ้างนะครับจะเกลือหรือจะ ยังไงนะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม มา เอา KAG ก่อนแล้วกันนะหรือว่าเอา M4 ก่อน อุ้ย M4 ก็สวยนะ KAG ก็สวยแต่ KAG มันเอฟเฟกต์เยอะกว่าใช่ไหม อันนี้เป็น M4 มันก็จะเป็นแบบ คล้ายๆสไตล์อวกาศนอกโลกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ดูมีแสงอะไรพวกเนี้ย คล้ายๆแสงเวลาขับยานอ่ะมันจะเป็นแบบ แสงท่อเอ้ยไม่ใช่ เป็นแสงจากเครื่องเชื้อเพลิงนะครับเท่ดีสวยด้วยนะแต่งดีๆนี่น่าจะแบบสุดๆเลย ก็เดี๋ยวว่าน่าจะสุ่ม <coughs> เอา M4 ก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้จะหมดกี่ทองนะ เนี่ยมันก็มีปืนหลายปืนเลยเรทอยู่ที่ 0.7% นะครับ M4 นะ เนี่ย ก็มีพวกนี้ MP 155 แล้วก็ VS ตามด้วยอวตารต่างๆนะครับแล้วก็ skin ต่างๆนะไป สุ่มเลย10ครั้ง10แถม1จัดไปรอบนี้ออกเลยไหม250โอ้โหสีฟ้ามาไม่ออกครับโอ้โห skin โอ้โหสีเขียว ได้เครื่องประดับอยู่250แล้ว ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะไปกด เช็คก่อนไปต่อ ต้องออกละมั้งจังหวะเนี้ย250อีก250เป็น500ทองอุ๊ยสีทองมาเฮ้ย เฮ้ย มาอุ๊ยมาครับทุกคน500ทอง เฮ้ย อย่างเอาออกง่ายมาก M4 500ทอง ก็ถือว่าแบบออกไวอยู่นะแต่ไม่รู้ skin อื่นจะออกไวแบบนี้หรือเปล่านะครับ <laughs> แต่ M4 อ่ะ500ทอง จำไว้นะ M4 500ทองแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่ม skin KAG แล้วกันนะ มันจะแบบ ดูว่าจะได้หรือเปล่า แต่เหมือน KAG จะหมดเยอะนะ <coughs> เพราะว่ามันต้องเก็บพวกหินใช่ไหม อันนี้อีธานแล้วผมยังไม่มีนะครับ KAG เนี่ยมันอาจจะต้องเปิดหาหินให้ครบ5อันปะ แล้วก็ได้นะครับ นี่เลย อู้ สุดยอด มันมี2คันไง สุ่มไป ออกเลยปะ อือหือ สีฟ้า ได้ของมาแบบ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะฮะ ได้ไหม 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 สีทอง อุ๊ย สีทองมา อุ๊ย ได้มา1หิน โอ้ มา อ๋อ แล้วมันก็สุ่มให้เราเลยใช่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ มันก็ต้องมาสุ่มตรงนี้อีกทีนึง อ๋อ เราก็สุ่มถ้าสมมติเราออกได้ก็แบบได้ไปเลย ไม่ต้องแบบสุ่มให้ครบ5อัน แต่รู้สึกเหมือน จะเอาสีฟ้านะ ไม่รู้ว่าจะเหมาอันนั้นหรือเปล่า <chuckles> เหมาก็ไม่เป็นไร ทองเยอะ เหลืออยู่ 7,500 ทำไมไม่ออกเลยเนี่ย อุ๊ย ได้ อุ๊ย ได้2อันเลยรอบนี้ โอ้โห 2อันปุ๊บ ล็อกปั๊บ <chuckles> ยังไง เอาครับ เหมาครับ เหมา ขอหินเดียว ขอหินหน่อย มันไม่ยอมออกกันเลย 5,500 ทองแล้วเนี่ย โอ้โห เอามาทำไมเนี่ย สกิน อุ๊ย แต่สกิน ลายพรางสีแดงก็สวยนะ เดี๋ยว เหลือ 4,500 ผมคิดว่าแบบ ไปสุ่มพวกฮีโร่อย่างอื่นดูไหม เผื่อมันจะออก ออกไหม ผมกดสุ่มเลยแล้วกันนะ <chuckles> ข้ามไปเลย โอ้โห ไม่มา ไม่มา โอ้โห สกินมาทำไมเยอะแยะเนี่ย ออกให้เหมือน M4 หน่อยดิ M4 แค่ 500 ทองเองนะ โห ดูคนอื่นดิ โอ้โห สกินมาเต็ม เฮ้ย ได้ท่ามาอยู่ ของอีธาน ของอีธาน ไหนลองซีโร่บ้าง มา มา ซีโร่ โอ้โห ได้ธนู โอ้โห สกิน โอ้โห ที่คน มันจะออกไหม โอ้โห ทองเริ่มไหลเป็นน้ำเลยตอนนี้ กลับมานี่แล้วกัน ออกปะ โอ้โห ไม่ออกอีก โอ้ย ไม่ออกอีก โอ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วจ้า โอ้โห สกินเรียบร้อยครับ เหลือ 1,205 ทอง 50 ทอง มา อย่างละครึ่ง ขอให้ออกเถอะ ขอให้ออก ขอออกให้หมด โอ้โห ไม่ออก สลับกันแล้วกัน โอ้โห มันออกยากจังเลยเนี่ย ทองจะหมดแล้ว 10,000 ทอง ได้2สกิน 10,000 ทองได้2สกิน มันไปเสียหนักๆตรง KAG อ่ะ โอ้โห ไม่ได้อัพขั้นเลย นะ รอบสุดท้าย เรียบร้อย ไม่ได้อะไรเลย เป็นไงครับทุกคน 10,000 ทองของผม ได้แค่2 skin อุ้ยอยากได้สัก4 skin โอ้ยเดี๋ยว skin ตัวละครอีกตัวนึงก็มาแล้วอะ แล้วไม่รู้ว่า skin ปืนจะมาอีกหรือเปล่านะ ไม่มีแล้วไง ดูดิ ไหนวะM4 M4 M4 นี่เปลี่ยนรูปลักษณ์ก่อน นี่ของจริง อุ้ยสีนี้ก็สวยนะ ใส่สีรุ้งเนี่ย เจ๋งเลย ประกาศสังหารเหรอ เดี๋ยวค่อยอัพ ไอ้พวกเนี้ย ก็มีเยอะแยะเลย แต่ KG มันจะแบบ เยอะกว่านะ KG อยู่นะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นหลายวันแล้วเจอละ อีมาแล้ว KG ผม นี่ไง เลเวล1ก็มีหลายเอฟเฟกต์อยู่นะ เลเวล2ก็ อะไรอะ กระสุน อ๋อ เลเวล2เป็นกระสุน เลเวล3ก็เอฟเฟกต์ยิง เลเวล4ก็ยิงแบบ ตายแล้วแบบ มีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ เลเวล6ก็เก๊กหน่อย <laughs> ก็ถือว่าเจ็บอยู่นะ 10,000 ทองแล้วแบบได้แค่2 skin เนี่ย แล้วยังอัพไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับเนี่ย เฮ้ยแต่ M4 สวยนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นดิ สีทองไม่ค่อยเข้านะครับ สีแดงได้อยู่ สีขาว สีรุ้ง สีแดง ขอสีแดงแล้วกัน แรงฤทธิ์ดี เนี่ย สวยไหม ของมันต้องมีกันทุกคน โอเคครับทุกคน ถ้าหากชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ จะรีวิวให้ดูนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ